ผู้บริหารสภาส่งออกถั่วเหลืองสหรัฐอเมริกากล่าวว่าเศร้าใจ
I think when you see a 34% tariff
กับสถานการณ์การค้าระหว่าง
put on U.S. soybeans going to China,
จีนและสหรัฐ และเตือน ว่ามาตรการเรียกเก็บ
as we saw in the last trade war,
ภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และมาตรการตอบโต้จากจีนอาจก่อให้เกิดความเสีย
it's not good.
หายต่ออุตสาหกรรมถั่วเหลือง
Penalty on U.S. soybeans
ของสหรัฐ
is so large that it
ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสองประเทศมหาอำนาจปะทุขึ้น หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ลงนามมาตรการภาษีตอบโต้ โดยกำหนดอัตราภาษีพื้นฐาน 10% และเรียกเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มเติมจากจีนจนสูงถึงอัตราภาษีที่ 125% ขณะที่จีนประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐทั้งหมดเป็น 84% สหรัฐส่งออกถั่วเหลืองไป
Soybeans to China,
ยังจีนเป็นอันดับหนึ่ง
which we think is very
ผู้ผลิตถั่วเหลืองในสหรัฐจึงมีความกังวล
sad because we
ต่อสถานการณ์ที่
believe that customers in China
เกิดขึ้น Jim ซัตเทอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสภาส่งออกถั่วเหลือง
tariffs will be a short-lived event,
ของสหรัฐ
and we'll be able, as I mentioned before, to get back to that sort of phase one life, and we phase two or moving toward phase one or something.
เล่าย้อนถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น ในช่วงสงครามการค้าครั้งก่อน ในช่วงที่โดนัลด์ ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรก
Want U.S.
เมื่อปี 2018 สหรัฐเคยเป็นผู้ส่งออกถั่ว
soybeans and they'd like to be utilizing U.S. soybeans, and we know our farmers and our trade, our industry
เหลืองรายใหญ่ ที่สุดของจีน แต่หลังจากนั้น สัดส่วน การส่งออกถั่วเหลืองของสหรัฐไปยังจีน
would like to be supplying U.S. soybeans.
ลดลง
So we're hopeful that these
โดยจีนหันไปนำเข้าถั่วเหลืองจากประเทศในอเมริกาใต้อย่างบราซิลแทน สงครามการค้าทำให้สหรัฐไม่สามารถส่งออกถั่วเหลืองไปยังจีนมากเท่าที่ควร ทั้งที่ลูกค้าจีนต้องการถั่วเหลืองจากสหรัฐ ต่อมาจีนและสหรัฐร่วมลงนามข้อตกลงการค้าระยะแรกที่กรุงวอชิงตันดีซีเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 ช่วยบรรเทาความขัดแย้งทางการค้าที่เกิดขึ้น ดังนั้นจึงหวังว่าจีนและสหรัฐจะหาทางออกร่วมกันในมาตรการภาษีตอบโต้ระหว่างสหรัฐและจีนในครั้งนี้ได้